ยี่สิบ ปีที่ผมบ่นว่าข้าวไม่อร่อย บ้านไม่สะอาด วันนี้ผมยืนร้องไห้หน้าเตาแก๊ส ไม่รู้แม้แต่จะต้มมาม่าให้ลูกกินยังไง ผมชื่อเต้ อายุ สี่สิบสอง แต่งงานกับแอนมา ยี่สิบ ปี มีลูกด้วยกัน สาม คน เราเริ่มต้นจากความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรักกลายเป็นความเคยชิน ผมกลับบ้านก็นั่งดูทีวี รอข้าว ไม่เคยถามว่าเธอเหนื่อยไหม แอนตื่นตีห้าทุกวัน ทำอาหารเช้า เตรียมของให้ลูกไปโรงเรียน และทำงานออนไลน์ด้วยกัน แต่ผมไม่เคยเห็นคุณค่า กลับบ้านมาบ่น ทำไมบ้านยังไม่เรียบร้อย ทำไมผ้ายังไม่แห้ง กับข้าวแค่นี้เองเหรอ แอนไม่เคยตอบโต้ แค่ยิ้มแล้วบอก พรุ่งนี้จะทำให้ดีกว่านี้นะคะ แต่ผมไม่เคยขอบคุณสักคำ วันเกิดเธอ ผมลืมทุกปี แต่วันเกิดผม เธอทำเค้กให้ทุกครั้ง แม้ผมจะบ่นว่าไม่อร่อย วันนั้น วันศุกร์ที่ผ่านมา ผมกลับบ้านเย็น บ่นอีกแล้ว บ้านนี้รกจัง เมียบ้านอื่นเขาจัดการได้ ทำไมเธอทำไม่ได้ แอนนั่งนิ่ง แล้วเธอก็ร้องไห้ เธอบอกว่า หนูเหนื่อยมากพี่ หนูรู้สึกเจ็บตรงนี้มาหลายวันแล้ว ผมไม่สนใจ บอกว่า เหนื่อยก็พักสิ ขี้บ่นจัง แล้วผมก็เดินขึ้นห้องนอน ทิ้งเธอไว้คนเดียว ตีสามของคืนนั้น ลูกคนโตมาเคาะประตูห้อง พ่อครับ แม่ แม่ไม่ตื่น ผมวิ่งลงไป แอนนอนนิ่งอยู่ที่โซฟา ผมตะโกนเรียกเธอ แต่เธอไม่ตอบ รถพยาบาลมา หมอช่วยเต็มที่ แต่สายเกินไปแล้ว เธอหยุดเต้นไปแล้ว หมอบอกว่า เธอเครียดสะสมมานาน ร่างกายอ่อนแอ เธอจากไปแบบเงียบๆ คนเดียว ผมกลับมาบ้าน บ้านที่เคยคิดว่ารก แต่ตอนนี้มันว่างเปล่า ไม่มีเสียงเธอ ไม่มีกลิ่นอาหาร เช้าวันแรกที่ไม่มีเธอ ผมตื่นมา ลูกร้องไห้หิวข้าว ผมไม่รู้แม้แต่ว่าหม้อหุงข้าวเปิดยังไง ผมพยายามทำไข่เจียว ไม่หมด ลูกกินไม่ได้ พวกเขาร้องไห้ หนูอยากกินข้าวของแม่ ผมเปิดตู้เย็น เห็นข้าวกล่องที่เธอเตรียมไว้ ติดโน้ตเขียนว่าสำหรับพ่อและลูกๆ ถ้าแม่ไม่สบาย เธอรู้ เธอรู้ว่าเธอไม่สบาย แต่ยังเตรียมข้าวให้พวกเรา ทั้งที่ผมไม่เคยใส่ใจเธอเลย ผมเปิดสมุดบัญชีเธอ เธอเก็บเงินทีละนิด ซื้อของถูกๆ เพื่อเก็บเงินให้ลูกเรียน ผมเจอสมุดไดอารี่เธอ เธอเขียนไว้ว่า วันนี้พี่เต้บ่นอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงดีขึ้น รักนะพี่เต้ ผมอ่านแล้วร้องไห้ ทุกหน้าเธอเขียนว่ารักผม ทั้งที่ผมทำกับเธอแย่มาก วันนี้สามเดือนผ่านไป บ้านพังไม่เป็นรูป ลูกเรียนตกต่ำ ผมลาออกจากงานเพราะต้องดูแลลูก ผมจ้างแม่บ้านมาก็ไม่เหมือนเดิม อาหารไม่อร่อย บ้านไม่อบอุ่น ไม่มีใครดูแลเหมือนแอน ทุกคืน ผมนอนร้องไห้ อยากขอโทษเธอ อยากบอกรักเธอ แต่สายเสียแล้ว ผมสอนลูกๆทุกวัน ให้รักและเห็นคุณค่าคนที่อยู่ข้างเรา ก่อนที่จะสายเกินไป อย่างที่พ่อทำพลาดกับแม่ ผู้ชายทุกคนอย่าเป็นเหมือนผม ดูแลเมียดีๆ บอกรักเธอทุกวัน ช่วยเธอทำงานบ้าน เพราะเมื่อเธอจากไป จะไม่มีวันไหนที่คุณไม่เสียใจ จะไม่มีวันไหนที่ไม่อยากย้อนเวลากลับไป ภรรยาไม่ใช่คนรับใช้ เธอคือหัวใจของบ้าน คือแม่ของลูก คือคนที่รักเราที่สุด ถ้าคุณยังมีเธออยู่ข้างกาย ช่วยแชร์เรื่องนี้ แล้วกลับไปกอดเธอ บอกรักเธอ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพราะความเสียใจของผมจะติดตามไปตลอดชีวิต และไม่มีวันไหนที่ผมจะให้อภัยตัวเองได้